ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ หน้าฝนยุงลายแพร่พันธุ์ไข้เลือดออกแพร่ระบาดโรงพยาบาลสมุทรสาครตระเวนออกหน่วยบริการให้ความรู้แนะนำป้องกันไข้เลือดออกครับ
สมุทรสาครของเรานะคะ จะมี น้ำขังเยอะนะคะ เราก็รณรงค์ในการหยอดทรายนะคะ แล้วก็การกำจัด ลูกน้ำยุงลายที่ดูในน้ำขังนะคะ จะมีการคว่ำภาชนะนะคะ
คนไทยป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคไข้เลือดออกเพิ่มขึ้นทุกปีตลอดปี 2566 ป่วย 156,097 ราย เสียชีวิต 175 ราย โรคร้ายที่มากับหน้าฝน อย่าให้มีน้ำขังยุงลายไปไข่ กัดเป็นไข้เลือดออกนะครับ ใกล้แล้วนะครับ เทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูน ระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 คุณวรัญญาเทียนวิวัฒน์ประธานกลุ่มสลีที่นอนหมอนหนุนบ้านป่าขามบอกว่าจังหวัดลำพูนเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวสร้างเส้นทางโคมไฟที่ยาวที่สุดในโลกระยะทาง 2 กิโลครับ
เดือน 12อ่ะเขาเรียกเดือน 12 เป็งนะที่จะถึงเนี่ยค่ะเขาจะแขวนโคมเนี่ยแสนดวงของจังหวัดลำพูน เวลาเปิดนะเขาจะปิดไฟดวงอย่างนี้แล้วเขาจะเปิดไฟดวงนี้ทั้งในถูกค่ะสวยงามมากเลยแสนดวงลองคิดลองภาพ แล้วอนาคตเนี่ย ลำพูนเราจะขยายไปเป็นล้านดวง
ด้านคุณพุทธชาติอินสวาจัดหางานจังหวัดลำพูนก็บอกว่าโคมแสนดวงที่จะนำไปประดับก็มาจากฝีมือของผู้สูงอายุในจังหวัดลำพูนนี่แหละครับ
อันนี้ป๋าแหงมจะช่วยคนสูงอายุได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าลำพูนเราเนี่ยเดินมา100คนเนี่ยนะคะใน100คนเนี่ย28คนเป็นคนที่สูงอายุแล้วค่ะ อันนี้ก็จะช่วยได้เลยนะคะทำให้คนแก่เนี่ยอยู่บ้านแล้วมีรายได้วิ่งเข้ากระเป๋าค่ะ
เชิญเที่ยวงานโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนสนับสนุนกลุ่มผู้สูงอายุที่รับงานไปทำที่บ้านให้มีอาชีพมีรายได้นะครับ ที่กระทรวงแรงงานนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานลงนามความร่วมมือด้านการส่งเสริมการมีงานทำให้นักเรียนนักศึกษาช่วงปิดภาคเรียนร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำ 22 แห่งจัดเตรียมตำแหน่งงานทั่วประเทศกว่า 10,000 อัตราไว้รองรับนักเรียนนิสิตและนักศึกษาครับ
ที่มาลงนาม MOU มีการรับ อัตราเบื้องต้นก็ 10,789 อัตรานะครับที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้เข้ามาฝึกงานนะครับ
ใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมเรียนรู้โลกของอาชีพสร้างรายได้ตั้งแต่วัยเรียนลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวครับ การประชุมค่าจ้างล่มแล้วล่มอีกครับ คราวนี้ฝ่ายภาครัฐบิดซะเอง 4 คนค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาท ประกาศใช้ไม่ทัน 1 ตุลาคมนี้แน่นอนครับ ก่อนการประชุมจะเริ่ม นายชัยยันเจริญโชคทวี คณะกรรมการค่าจ้างขั้นต่ำฝ่ายนายจ้างชุดที่ 22 บอกว่าการประชุมเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาฝ่ายนายจ้างไม่ได้เข้าร่วมประชุมไม่ใช่เพราะต้องการจะดึงเกมไม่ยอมขึ้นค่าจ้าง
การปรับค่าจ้างมาเนี่ยฝ่ายนายจ้างเราไม่เคยไปดึงเกมหรืออะไรก็ตามแม้กระทั่งปีนี้เป็นปีแรกที่มีการปรับค่าจ้างไป2รอบแล้วด้วยซ้ำไป
คณะกรรมการไตรภาคีชุดที่ 22 ประกอบด้วยฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และภาคฝ่ายรัฐบาลฝ่ายละ 5 คนรวม 15 คน แต่เมื่อนับองค์ประชุมแล้วนะครับ ปรากฏว่าครั้งนี้ฝ่ายนายจ้างเข้าร่วมประชุมครบ 5 คน ฝ่ายลูกจ้างไม่มาประชุม 2 คน ฝ่ายรัฐบาลไม่มาประชุม 4 คน ได้แก่คุณโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่จะเกษียณปีนี้ครับ คุณวรวรรณ พลิคามิน ผู้แทนจากสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นายพูนพงษ์ นยนาภากร ผู้แทนกระทรวงพาณิชย์ และนายเมธีสุภาพงศ์ผู้แทนจากธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
ต้องทราบด้วยว่าช่วงนี้ช่วงใกล้สิ้นปีงบประมาณอาจจะมีภารกิจสำคัญนะครับ เราเข้าใจลูกจ้างนายจ้างมาครบภาครัฐไม่มาถ้า2ถึง2ใน3ก็ได้เลยครับ ถ้าถึง10คนก็ได้
แต่วันนี้มาแค่ 9 คนไม่ครบการประชุมจึงล่มครับ เป็นครั้งแรกที่ต้องบันทึกไว้ว่าล่มเพราะคณะกรรมการฝ่ายรัฐบาล ซึ่งเป็นผู้สนองนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท จะมีการนัดประชุมใหม่ 24 กันยายนนี้ ช่วงถามแรงตอบแรง ปัญหาของคณะกรรมการค่าจ้างขั้นต่ำชุดที่ 22 ไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับ ยังมีปัญหาด้านกฎหมายจะตามมาอีกเมื่อนายเมธีสุภาพงศ์ผู้แทนจากธนาคารแห่งประเทศไทยได้เกษียณอายุราชการไปแล้ว จึงไม่ถือว่าเป็นกรรมการตัวแทนฝ่ายนายจ้าง และธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังไม่แต่งตั้งใครมาแทนครับ หากมีมติการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำออกไป ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เจ้านายปูนปูน